ไอ้จ้ามาซอยปีแม่ มาเอาอีปีปีปี สิขาดใจตายเอาปูนี่ปี ปูนี่ปีปี
วันนั้นเองเปิดเพลงนี้วันนั้นอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เดี๋ยวค่อยเป่าค่ะ เดี๋ยวชมการแสดงอีกรอบ
ที่จริงก็จะพูดเสียงปกตินะแต่เสียงออกมา ขอให้เฮียมีความสุขมากๆ
เสียงสอง
รักเฮียนะ
พี่ปาหน่อยพี่ปาหน่อยพี่ปาหน่อย
อวยพรอวยพรเฮียหน่อย พี่โอไม้ให้พี่ปาหน่อย
รักนะจุ๊บบอกเนี้ย
เราจะอวยพรธรรมดาไม่ได้ต้องใส่ไหม
ต้องใส่ไม้นะ
ใช่
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้เฮียมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ให้ขายรถปังๆขึ้นไปแล้วก็
แบน
ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะเฮีย
ขอบคุณ
Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนนะลูก นะที่ซื้อแล้วก็มีความสุขที่หนูไม่อยู่ด้วยนะลูก แล้วก็บางลีลาของพี่ที่ทำให้หนูไม่สบายใจก็
ใช้คำว่าบางลีลา
มันเป็นสไตล์ของพี่ไงลูกนะที่เด็กๆพี่ถึงเลี้ยงมาแบบนี้ไง บางลีลาก็ขออภัยนะครับ สองมือล้วงกระเป๋ากูเหรอ
นี่อ่ะท่าพิธีเดินมา
สองมือล้วงกระเป๋า ขอให้พี่ทีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ ดูให้น้อยลง อะไรนะอย่าซิ่งเยอะเป็นห่วงค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆคิดอะไรขอส่งความปรารถนาอายุเพิ่มขึ้นทุกปี มันเพิ่มขึ้นทุกปีเลยอายุอะ ตอนพักผ่อนได้เยอะอย่าบอกว่าโสดอีกล่ะไอ้นี่รู้เลย
ยังไม่ใช่
แพ้เด็กป.2 ไปตัดผมใช่ไหม สุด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  โอเคมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับปังเวอร์ไม่เขียนชื่อไม่บอกพี่ไม่รู้เลยคอแห้งจัง
ใครนะ
ใครคอแห้งไอ้หวานแน่เลยคอแห้ง ปิดร้านเลยเดี๋ยว 5:30 ปิดร้าน นะหิวแท้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว นะ ชาบูหมูกระทะแหม เขียนได้ทำเพื่อตัวเองหมดเลยนะ ผมอยู่ทับซ้อน รถไปในที่ไม่ขายซ่อมก่อน ขอให้พี่เป็นกำลังใจนะครับ เมื่อไหร่เฮียวามาแบบจะ ไอ้นี่แหละ เมื่อไหร่วะเฮีย กวนตีนนะกัน นะ อย่าไปด้วยนะคะ ชอบเลยชอบเลย รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง ขอต่อยรางวัลให้ ต่อยรางวัลให้